อืมบางเนี่ยแต่
จอดเนี่ยเบิ้ลโชว์ ไปอีกนิดนึง โอเคครับ ไม่ต้องออกนะ
เห็นนะ
ไปด้วยเบิ้ลโชว์เฉย test หนึ่งจุดเก้าครับผม โอเคครับ แต่ลองวิ่งดูนะฮะ แป๊บหนึ่งครับคาด belt ก่อน
ใช่โอ้หนังขาดพร้อมเลย
ข้างหลังคาดด้วยนะครับ มันบางๆนะฮะ <coughs> เมื่อกี้จูนรอบแรกจูน ให้เยอะไปนิดนึงควันโชยเลย นี่ไฟสอง drop ควันลงมานะฮะ เป็นไงครับได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคเนาะ
โอเค
ติดตามเพจตั้งแต่ยังไม่ออกรถ นี่ออกรถแล้วก็ run-in เรียบร้อยแล้วก็
จัดเลย
โทรตามเลยฮะจัดเลยมีท่อใบเดียว cat ก็ยังไม่ได้อุดเอ้ย cat เปลี่ยนแล้ว อี จี อาร์ ยังไม่ได้อุด
เดี๋ยวต้องไป
คันนี้เป็นตัวสูงฮะตัวท็อปสี่ประตู เอามาทำเป็นอีรับแคะยาง สี่สองศูนย์ อนาคตคลัตช์น่าจะลื่นฮะเพราะยางหนึบ ใช่ไหมครับ
เตรียมทำใจไว้แล้วแหละเรื่องคลัตช์กับโบนะ
สายซิ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองดูว่าออกยูเทิร์นเป็นยังไง นี่ทำไปก็แรงม้าอยู่ประมาณสี่สิบม้า torque ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบไม่ได้หนักมากนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวคลัตช์ลื่น boost เท่าเดิมไม่จูน boost ให้ boost โรงงานเดิมๆมาก็สามสิบแล้วฮะเยอะ
ซีนปุ๊บ
เยอะจัด เครื่องเล็กๆ สัมภาษณ์ท่านผู้ชมนิดนึงฮะเป็นไงฮะเมื่อกี้ได้ลองนั่งแล้ว
แรงมาก
เอาตอบ แรงมาก
พูดสั้นๆว่าแรงมาก
เปลี่ยน
คนละคันฮะ
คนละแบบจากตอนออก
ตอนมาคนละคันแล้วฮะ ใจเย็นนิดนึงฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่งหนีกันไปไหนฮะ รถเยอะรถเยอะ ตาโต อ่าควันบางๆนะครับ ควันสวยๆเลยทีเดียวเชียว บูทประมาณยี่สิบห้าถอยลงมาเรื่อยๆนะครับแปดพัน อันนี้มีทำโช้คมาแล้วบ้างแต่มันก็ยังมีเด้งๆบ้าง นะฮะอาการเบาๆของคันลื่นนะฮะ พอเพิ่มขึ้นมาก็จะมีบ้างนิดหน่อยการคันลื่นแต่มันก็อยู่ที่ว่า ส้นตีนเราว่าจะเหยียบมากเหยียบน้อยยังไงถ้าส้นตีนหนักก็ลื่นไวหน่อยฮะ โอเคนะครับ ใช้ได้นะ
ได้เลย
จัดไปชุดใหญ่
สมกับการรอคอย
รอมันนานได้สัมผัสเองรู้เลยเป็นยังไง โอเคครับ มีอะไรอยากรู้อยากถามโทรมาได้นะครับ โทรมาประมาณสัก เที่ยงเที่ยงนะ ตอนเช้าไม่รับโทรศัพท์ก็นอนครับ โอเคครับ